สวัสดีครับพวกผมรายการ Zero ที วี เหมือนเดิมนะครับอ่า ก็กลับมาถ่ายให้หายคิดถึงกันแล้ว นี้เราหาย นานนะ อืม นานเลยทีเดียว เนื่องจากผมหายไปเพราะว่าผมเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ แล้วก็ตัวรูทตัวอะไรผม นะ มันเริ่มหายากเพราะว่าผม เปลี่ยนมาใช้ Galaxy เอส ไฟว์ จาก เอส สาม เราสังเกตนะว่าตอนนี้ Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วนะครับ อ่า แล้วก็มี skin ตัวละครมา เพิ่มด้วย ผมใช้ skin นี้ฮะ นี่ เห็นอยู่ <coughs> เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาเรื่อยๆผมจะสร้างโลกใหม่ <coughs> เชื่อเลยดิ ชื่อนี้ก่อน โลกดีไปเลย สะกดผิด ไปถึงนะครับ อืมโลกวี โอเค อ่า <coughs> โลกใหม่แสนสดใส ผมจะกลับมาเล่นให้ใหม่ ผมจะกลับมาเล่นใหม่เลยนะครับ เพราะว่า เห็นบางคนถามว่า ตัวคาพี่สร้างยังไง และอะไรอีกบาบาบานับไม่ถ้วน เอาละครับ ก็จะมาเล่นให้ดู สอนใหม่หมดเลย แล้วกัน อืม แต่อย่าผม ดอกไม้สวยอ่ะ ธรรมชาติสวยงาม อุ้ยสีอืม อืมอันแรก ตัดต้นไม้ก่อน อ่านี่เถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์เราต้องปีนได้ฮะ ใบออก เราปีนได้ไหมครับ เย่ไก่ตรงนี้เนี่ย อ่าไม่มีเสียง ผมไปปิดเสียงเกม อืม ยังไงเนาะ โอเคครับ อ่า เสียงกลับมาแล้ว เราตัดต้นไม้กันเลย ตัดไม้ทำลายป่า เนี่ยโลกร้อนไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าเรานี่เอง ไม่ใช่ อืม ตัดไม้ เออลืม มีคนถามมาว่า พี่ ขอตัวโหลด Minecraft หน่อยดี อ่ะผมบอกเลยนะครับว่า ผมโหลดตัวแพ้ครับ โหลดใน Play Store เลย ผมไม่ได้ไปโหลดจากเน็ต ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่มี ลิงก์โหลดหรือไม่มีอะไรให้ นะครับ ขอทานโทษมาด้วยนะที่นี้ มาไม่พอใช้ ไม่พอเลย ผมเข้าหน่อย ทีนี้เราเก็บตุนอาหารไว้ก่อนนะ เราจะไปฆ่าลูกมันฆ่าแม่ ไอ้หมู อืม ไม่ติดหรอก ลูกรักแม่ เออเออตียาก ตายแล้ว มึงดู ไอ้หมูมึงดู หมู ไอ้หมูไอ้ลูกหมู หมู หมู โอ้ยหมู อ่าโอ้ย มันมีถ้ำด้วย อืมตรงนี้ก็มีน้ำ เออ สร้างมาตรงนี้แหละ มีดอกไม้ด้วย โอเค ตัดไม้แล้ว อืม อืมอืม อืม มันเป็นร้อนแรงนี้ ซอมบี้ร้อนแรงนี่ อ่าซอมบี้ร้อนแรง อ่าซอมบี้ร้อนแรงซอมบี้ร้อนแรง อ่าอ่าฮะ อ่าร้อนแรงโอ้ยเชี่ย เดี๋ยว อืม เราต้องมี อะไรลงตกแน่เลย ผมเตรียมของก่อน เออผมเล่นงี้ดีกว่าเล่นแบบไม่สร้างบ้าน จะเล่นแบบย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันโคตรจะสนุกกว่าอีกผมว่า ไม่ต้องอยู่สร้างบ้านหรอก อืม ออกผจญภัยประมาณนี้ อืม จริงๆไม่ใช่น้อย เดี๋ยวเก็บตุนเสบียงก่อน อืมอืม ผมทำต่อไปเขาทำอะไรวะ เพราะว่า Minecraft อัพใหม่มันก็ดีขึ้นนะครับ มี นู่นนี่เยอะขึ้น เออผมเห็น อะไรนะเขาเรียกประตูไปที่เอ็นอะ แต่ผมไม่เห็น Ender Eye สักที มีทำเพื่ออะไรวะ เออแล้วบล็อกบล็อก End บล็อก The End เออมีบล็อกแล้วปัญหาคือกูไปยังไง อืม นะ ผมไม่เข้าใจว่ามันทำเพื่ออะไร โอ้ยเร็วๆนี้คงมี แล้วนรกนะครับ ผม สังเกตนะว่า เวอร์ชันนี้มันอัพมันเพิ่ม แก๊สมาแล้วก็สลามไฟมาด้วย สลามไฟที่ว่าเราพบในนรกนะครับ อืม นะ ผมก็ยังไม่เคยไปที่นรกในนี้ผม เสกไข่ใน เค ที มาดูเอา อืม นะฮะ อืม ถูกทาง ครับ โอ้ยสัตว์สร้างเพลิน เฮ้ย โอ้สร้างสองอืมไม่เป็นไร อืม เราจะมาสร้างของที่จำเป็นก่อน อะไร แล้วก็เผาก่อน ไม่เป็นเชื้อเพลิงไป อืมหายตัวไปแล้วเข้าไป หมู ไอหมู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 ตุ๋ยอ๋อ โอ้ย อืม วัว อ๋อลูกวัวอยู่เลย ถ้ามันอุดมไปด้วยวิตามินและธรรมชาติตุ้ย อืม ก็มี แกะกี่ตัว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี่ อ่าอ่าอ่า งานย้ายที่แล้ว อุ้ย โชคถือว่าโชคดีมากเลยครับที่เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เพราะว่า ผมจำได้เลย ช่างก่อน ผม ไปบินหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ผมก็หามันไม่เจอ แบบ ผมเจอก็ต่อเมื่อผมใส่ seed เนี่ย seed หมู่บ้าน seed อะไรประมาณนี้ เพราะถ้านี้มันอัพมาก็ดีนะครับมัน ทำให้การหา อะไรแบบนี้มันง่ายขึ้นเยอะเลย เราไปดูกันว่า ชาวบ้านเขาเป็นยังไง อืม สอบสอบพบปะประชาชนนะครับเฮ้ย มีไปคุยกับ นายอำเภอก็ดูกันว่า จะทำเรื่องค่าเช่าบ้านนี้เท่าไหร่ อืม เดี๋ยวบ้านหลังนี้เข้าไงวะ มันเข้าไงวะ เข้าทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้เอา เฮ้ย สร้างยากไปไหนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อวันนี้คนอยู่เหรอครับ อ้าว เดี๋ยวดิคุยกันก่อน อืมไม่ทราบว่า เช่านี้กี่บาทครับ กี่บาทครับ อย่าเรียกสิ กี่บาทครับ กี่บาทครับมองหน้ามองหน้ามองหน้าเอาตายเลย โอเคไป ว่าหันหลังอยู่ไม่มีไม่มี เมื่อกี้เห็นอะไรไหม ไหน มืดแล้ว หามันที่มีแสงสว่างเหรอ อืม เฮ้ยดูดวงอาทิตย์ตกดีกว่า อุ้ย เออเฮ็ดยาสมาธิสินดา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันย่ออย่างนั้น เอ็นฮะเด แมวเฮ็ดยาไม่ใช่ละด้วย อ๋ออืม เวลามาพอแล้ว เดี๋ยวเข้าไป ทางเก็บของ นั่นเลยเข้าไงวะ โอ้โหอย่างนี้มันเข้าไงวะ มันเข้าไปได้ไง ไอ้ย่า มันศักดิ์สิทธิ์ อืม โอ้ยตอนคืน บักแสง เฮ้ย งั้นเราก็ต้อง อาศัยที่สักคืน ไปหลักไว้สักหลัก อืม หลักหลัก ที่ เอ๊ะทำไมไม่เห็น เชี่ยโอ้โหเมื่อกี้บอกไม่เห็น ลูกตุ๊ดมาวิ่งเข้าหลังไม่มาเลยไม่มาเลยตาย ตายแล้วผมเข้ามาสักหลังนี้ ถ้าเกิดเป็นชีแล้วสับสน ชีด้วย มันคือที่พึ่งของทุกคน อืม อืมอืม อืมอืมอร่อยอร่อยอยากกินเลยเซ่ อืมอ่ะ อยากกินเลยเซ่อยากกินเลยเซ่อ่ะไม่อยากกินอะไรไม่กินอืมอยากกินอะไรอยากกินอะไร อืมอืมอืมอ่า อืม อืมอืมไม่อยากดูกินโชว์ดูไม่ได้โอ้โหรีบหมด ปากพองาม ก็เอาของไว้ก่อน ไม่ต้องใส่วัดก่อนนะครับ วัด ทำทานก่อน ไม่ไปขโมยชาวบ้านนะครับ อืม เย่มีไฟแล้ว อุ้ยอุ้ยปักเลย อ่าไฟไฟ อยากไปเหรอเปิดให้ ไม่เกะกะดิ อ่าไฟปิดให้ ไม่เข้าใจ ไปข้างบน อืม ก็เป็น assassin นะครับ ข้าจะมืด เอาทิ้งเรื่องของข้า โอ้ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่า ทุยไม่ใช่พี่ตูนนะ พี่ตูนบอดี้สแลม อ่า อืม ไหนเช้าวะเนี่ย เที่ยงคืน หน่าเช้ามั้ง อย่าผมแบบ อยู่แบบไม่บูนี่ไม่ชมเลย ผมลงแบบ assassin ก่อน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว หากองฟางแป๊บ กองฟางอุ้ยมีมี ดบดบตัวดบตัวยาวดบตัวดบตัว นี่เลย โอ้โหขึ้นมาแล้วสไปเดอร์แมน นี่ตีเลยนะตียากครับ โอ้ เดี๋ยวมันมีคนอยู่ ไปไหนดี ให้เทอร์เรียได้ อืม อืม โอ้เราเล่นไม่ไฟ ไม่คนอยู่ โอ้อืม เชี่ย เออ ก็ไฟมันมันบักอะไรนั่นน่ะ เออไฟก็มี เราเมื่อกี้มันวิ่งไปทำไมวะ บ้าว่ะ เออ เอาโต๊ะโต๊ะ คืนนี้เราคืนยาวไกลเหลือเกิน เทียมก็ยังไม่มีซะเลย ยังไม่ได้พูดเลย เมื่อกี้ไฟโอ้โหไฟนี่ นี่ นี่ เดี๋ยว อืมอืมอืมโอ้จุดยุทธศาสตร์ จุดยุทธศาสตร์การลบ อะไร โอ้จุดนะอืม เดี๋ยวนะ ข้างล่างเป็นแล้ว ลงไปได้ด้วย น้ำโอเค ข้างล่างมีน้ำ อืม โอเค อะไรจะเฟี้ยวงอขนาดนี้ ลงรถไฟนี่หว่า สงสัย เกิดสงครามโลกมีหลุมหลบภัยแน่ๆ อืม โอ้เล่นเยอะ อืม โอ้แต่เช้าแล้ว มาดูพระอาทิตย์ขึ้นดีกว่า อืม คลิปนี้สอนให้เห็นความงามของธรรมชาติ อ่า ดวงจันทร์ตก อะไร โอ้มันเด็กที่เจอเหรอ เจอพวกนี้ หาหาที่หามุมสูง อ่าไป ทำไหมเนี่ย ดูว่า เมื่อกี้แสง อืม ที่สวยงามมาก นี่ดี นี่ ความงามของไมค์ครับ อืม อ้าวเช้าวันใหม่แล้ว อืม อ้าว แหล่งอาหารตรงนั้นนี่เอง ผมไป มาสี่ อ่าเจอแล้ว มาเก็บเกี่ยวพืชทางการเกษตร กินผักกันนะครับ แล้วปลูกขึ้น เกมนะครับนี้เราหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ ก็เนี่ย พืช ครับของกิน อะไรเนี่ยได้ อืม โอเคดีแต่ กินมัน เดี๋ยวนะ แค่นี้ อ่า มีแครอทไหม มันต้องมีแครอทดิ โอ้ไม่มีแครอท คืนได้ แค่ล็อก มีเพิ่มหนึ่งดวง เป็นหมู่บ้านที่ อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอเพียงจริงๆ เอา ปาร์ตี้แกะ อืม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  อืมไม่เกี่ยวเลยเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเนี่ย ขึ้นไม่ได้ ไม่เกี่ยวดิ อืม ไม่เป็น เอานี่รีบไปไหนวะ กระโดดกระโดด อืม หาห้องน้ำไม่เจอ คิปเปอร์ เอ๊ะหาโบกอ่ะ โอเค ทำเชฟ ทำเชฟทำเบส อืม นี่ เชฟหมดแล้ว เราไปตกปลากัน ผมชอบมันมีระบบตกปลามาด้วย หรือว่า เคขึ้นเยอะเลยที่มันอัพมา มันพายเรือได้ด้วย มาก อ้าว อ่ามีบ่อน้ำ กี่ทีเนี่ย ยี่สิบนาที ปลาครับอุ้ยนี่ วิธีตกปลานะครับรอ กดเนี่ย กดที่ฟิช ก็จะเปลี่ยนแบตไฟ ตกปลาเราต้องใจเย็นนะครับ เราต้องใจเย็น ดูเบ็ดดีๆ อืม ใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งรีบ ไม่มีเปล่าวะ ทีนี้แรงนะครับคือขึ้นจุด อืม โอ้ย รีบ อืม อืม ถ้าเป็นเมื่อกี้นะครับก็ ให้รอจนแบบมันจะโดนดึงลง ถ้าเบ็ดดึงก็กด สวัสดเบ็ดขึ้นมาเลยครับ ปลากินนานดีวะ มันไม่หิว <coughs> กินข้าวเช้ามาแล้ว อืม ไม่กินวะ กินเซ่ กินเซ่ ไป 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 ไม่จะตกปลา กินเซ่ ไอ้ปลา ปลา โอ้ย ปลานี้กัน อืม จนข้าวมันเลย ตกข้าวมันเลยมิเนี่ย อืม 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 เฮ้ย อืม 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 แม่งตกทั้งคืน บ้าไปแล้ว เข้ามาแล้ว เลิกไม่ตกแม่งได้ งอแหละ สัตว์ อืม อืม คิปเปอร์คิปเปอร์ ตายตายอินอาจิ้งลิ้นอีอีดึง อี อีดึงอีอีดึงดึง ออกไปออกไปเหี้ยเหี้ย เหี้ย เฮ้ย ไอ้ที่นี่วะ มันบอกอยู่ โอ้ย นะครับงั้นผมขอ หยุดคลิป นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ ติดตามกันมาตั้งแต่คลิปแรก นะครับยอดคนดูก็เป็นหมื่นละ <laughs> ดีใจแป๊บ เอ๊เป็นหมื่นแล้วเอ๊ นะครับผมขอหยุดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าผมจะ อัดใหม่ครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ ไปเดี๋ยวนะนอนนั้น เย้สวัสดีครับ